สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชดาจวังกรคุณหมอพริตตี้นะคะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงปัญหาหนึ่งค่ะเป็นปัญหาแห่งชาติค่ะสำหรับหนุ่มๆสาวๆต้องบอกหนุ่มด้วยค่ะเพราะปัจจุบันคุณหนุ่มๆที่เป็น metrosexual หรือผู้ชายที่ดูแลตัวเองเขาก็มีการใช้เมคอัพเครื่องสำอางเช่นเดียวกันนี่ค่ะปัญหาวันนี้ก็คือเรื่องราวของเมคอัพนั่นเองหลายท่านค่ะมีปัญหาว่าเวลาแต่งหน้าอย่างหมอดาวก็ต้องแต่งเหมือนกันใช่ไหมคะจะไม่แต่งได้ยังไงคะใช่ไหมคะแต่เมคอัพไม่ติดเพราะว่าหน้ามันเกินไปหน้าแห้งเกินไปหน้าแห้งเกินไปก็ทำให้เมคอัพไม่ติดเพราะอะไรหน้าที่แห้งเกินไปเหมือนกระดาษอะค่ะที่มันแห้งกร้านดังนั้นคุณเอาแป้งเอาอะไรลงไปเนี่ยมันก็ไม่โอเคดังนั้นถ้าหน้าแห้งเกินไปคุณต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเพื่อที่จะทำให้ส่วนเมคอัพเมคอัพเนี่ยเขามีส่วนผสมที่เป็นเหมือนกับสารซับมันอ่ะดังนั้นหน้าคุณต้องมีความมันน้อยๆเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยปุ๊บติดลงไปโอเคป่ะโอเคป่ะอ่ะดังนั้นคนที่ผิวหน้าแห้งเกินไปเนี่ยจะทำยังไงกันดีก็คือว่าเติมความชุ่มชื้นค่ะหมอดาวได้บอกแล้วว่าสาวๆหนุ่มๆผิวแห้งเนี่ยให้ไปทำยังไงให้ไปดูคลิปกันก่อนเนาะแล้วเมื่อเรามีหน้าที่ชุ่มชื้นขึ้นมันจะทำให้เมคอัพติดเคล็ดลับหนึ่งในระหว่างวันค่ะที่ตัวช่วยก็คือกลุ่มสเปรย์ล็อกเมคอัพทั้งหลายแต่ต้องระวังค่ะสเปรย์ล็อกเมคอัพทั้งหลายเนี่ยบางทีเขาแอบใส่แอลกอฮอล์อาจจะทำให้หน้าคุณระคายเคืองแอลกอฮอล์ตอนนี้นาทีนี้เราเอามาล้างมือถูกไหมคะเอามาฆ่าเชื้อแต่ไม่ใช่ที่หน้าเราค่ะดังนั้นค่ะกลุ่มสเปรย์ล็อกเมคอัพที่ดีนะคะหมอดาวต้องบอกเลยว่าเขาต้องให้ความชุ่มชื้นนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เมคอัพมันติดบนใบหน้าก็จริงแต่ถ้าจะให้ดีถ้าเขามีส่วนผสมในการดูแลผิวอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นแอปเปิลสกัดอย่างเงี้ยเป็นกรดผลไม้แบบอ่อนๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นกลุ่มสเปรย์น้ำแร่ไม่บอกว่ายี่ห้อไหนไปตามกันเอาเองนะคะก็จะช่วยทำให้การล็อกเมคอัพเนี่ยโอเคดีและเป็นการบำรุงผิวไปด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะถ้าเป็นคนหน้ามันเกินไปการใช้นะคะ เมคอัพก็อาจจะไม่ติดเพราะอะไรคะพอหน้ามันมันเยอะมากเมคอัพอย่างที่บอกค่ะเมคอัพกลุ่มแป้งนู่นนี่นั่นทั้งหลายเนี่ยเขามีคุณสมบัติเป็นซับความมันเล็กๆเพื่อให้มันติดหน้าถูกไหมคะแต่หน้าคุณดันมันเกินควรพอมันเกินควรมัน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 อีนี่จะมาแบบเมคอัพจะมาติดแปะไม่อู้ฉันลื่นไหลหน้าเธอมันเยอะดังนั้นย้อนกลับไปว่าใครที่หน้ามันเกินควรหมอดาวบอกให้ทำยังไงใบให้เล็กๆก็คือต้องเอาความมันส่วนเกินออกกลับไปดูในคลิปหน้ามันเกินควรนะคะว่าต้องทำยังไงและเมื่อกำจัดความมันเกินควรแล้วคุณก็จะเมคอัพติดได้โดยปริยายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนิดนึงค่ะตัวช่วยของคนที่หน้ามันเกินควรก็เช่นเดียวกันก็คือกลุ่มสเปรย์ล็อกเมคอัพซึ่งสเปรย์ล็อกเมคอัพที่ดีบอกแล้วค่ะบางยี่ห้อเขาขี้โกงคุณนะคะเขาใส่แอลกอฮอล์ใส่นู่นนี่นั่นถึงแม้เขาบอกไม่ใส่ลองไปดูดีๆค่ะถ้าได้กลิ่นฉุนๆปุ๊บนั่นแหละแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งจะทำให้เมคอัพคุณใช่ค่ะเมคอัพคุณติดเพราะว่าหน้าคุณแห้งจากแอลกอฮอล์แต่นานๆเข้าเนี่ยรูขุมขนจะห่างจากแอลกอฮอล์ได้อาจจะทำให้เกิดแพ้ระคายเคืองได้สเปรย์ล็อกเมคอัพที่ดีนะคะต้องมีคุณสมบัติในการล็อกเมคอัพและบำรุงผิวก็ใบให้ว่าเป็นสเปรย์กลุ่มที่ช่วยบำรุงผิวได้ด้วยนะคะปัจจุบันก็มีนวัตกรรมค่ะพวกกลุ่มสารสกัดจากแอปเปิลออร์แกนิกก็ไปตามดูเองนะว่ายี่ห้อไหนยังไงวันนี้หมอดาวต้องไปก่อนติดตามกันได้ในแฟนเพจ Facebook หมอดาวความรู้คู่ความงามใครฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังนะจ๊ะโอเควันนี้หมอดาวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณแอดมินนะที่มาให้หมอดาวตอบคำถามให้เพื่อนๆ